โอเครอละ อืม สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับ <coughs> การเล่นป่านาคอสแรงสิบดาวนะครับ
โอเค เหมือนเดิมนะ ระบบเดิมนะ ผมจะเติมไปจริงๆผมชอบฟาร์มมังกรเล็กก่อน
คอนคูเลอร์สิบดาวนะ ก็หรือว่าโอเวอร์ลอดสิบดาวนั่นเอง โอเคไปดูในเกมกันเลย let's go
ผมเห็นนักแข่งเขาชอบทำกันแต่จริงๆแล้วมัน ผมว่ามันทำให้เราฟาร์มช้า แต่ว่าเราเรารวยนะ แล้วเหมือนแบบเราได้ทุกหลุมอะ
ร้อยยี่สิบเก้า ตีเลยนะ ผมไม่ค่อยสนนะ ข้ามได้นะ ผมแท็กเลยแล้ว ผมฟาร์มหมดเลยนะ ไล่ฟาร์มไปเรื่อยๆเลย แต่ผมจะไม่เข้าไปเวทนะ เราไม่ค่อยรู้กันนะ ตีบูกัน คีร่าเขาจบบนนะ เขาเขาฟาร์มเร็วกว่าผมนะ เพราะผมต้องไปไฟข้างบนเมื่อกี้ ไม่น่าเลยนะ <laughs> ผมจะค่อยๆฟาร์มเลยนะ เดี๋ยวไปจบล่างทีเดียวนะ ไปรอไปรอมังกร ไปรอมังกรเกิดทีเดียว ถ้าเขาไม่รับกลางผมก็จะรับนะ อเลเตอร์ไม่รับกลางผมจะรับ แต่จริงๆแล้วผมไม่อยากรับนะ เพราะเขาจะ แต่เขาดูทรงเขาไม่มานะ ผมก็คงรับเอง เลือดผมจะไม่เก็บ จะต่อเท่าไหร่นะ แล้วผมก็ยิ่งรวยนะ ผมฟาร์มอีกสามหลุมรอมังกรเกิด เนี่ย เพื่อนๆสังเกตนะ ผมจะไม่ใช้ผนิตนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมารอ รอใช้ตอนมังกรนะ รีบๆตีแดงนะ เดี๋ยวผมเปิดมังกรเลยนะคนดู ไม่สน ตัวเราได้เปรียบนะ
ศัตรูเลนดักหายไปแล้ว
สวยเราได้ได้อยู่นะเราตีมังกรต่อเลยนะ ผนิตน่าจะมาพอดีนะ บอกเพื่อนมารวมหน่อย แต่แอบยากนะรอสิบวิได้นะ รอนะผมรอผมรอ
เพื่อนๆสังเกตดีๆนะผมถอยออกมาก่อนเพื่อรอ punish กับ skill นะ หลังจากนั้นผมค่อยเข้าไปพร้อม skill นะแล้วก็มี punish ด้วยเห็นไหมคนดู ช่วยได้เยอะมากนะคนดู
โอเคสวยครับถอยเลยนะผมถอยนะผมไม่เล่นนะ
เพื่อนๆดูจังหวะนี้นะจริงๆไม่ควรเล่นนะคนดูแต่ว่า
มันเยอะแล้วนะ
เรามีสี่ต่อสองสี่ต่อสาม แล้วเราแบบเสียเสียเสียเลือดเยอะมากนะ
เล่นยากเลยนะ
จังหวะนี้ผมก็ค่อยๆแบบยึกยักยึกยักไปยึกยักมานะแต่เพื่อนอะอยากเล่นนะ
มันเป็นตัวเสี่ยงอะมันไฟยาก
แต่ตัวผมเองอะไม่ค่อยอยากเล่นนะคนดูลองดู ปึ๊บพอเพื่อนมาเติมอ่ะตอนนี้เราได้เปรียบแล้วนะเขาเขาเขาใส่ทุกคนหมดแล้วนะ
อ่าได้ของนะคุณดู
อ่าเราก็ยังได้ส่วนตีมี่มาตัวหนึ่งนะแต่จริงๆแล้วมันเสี่ยงไงผมเลยไม่เล่นตอนแรก
ผมจะไม่แบบไม่ฝืนนะไม่ได้ก็คือผมไม่ฝืนนะ เดี๋ยวถ้าเอลสูเขาเข้านี่อีกสองวิผมเข้านะ เราต้องกลับเราต้องกลับไปบูนะตอนนี้ รอเลสทีเดียวก็ได้ ตามตัวเล็กรอ แล้วกลับไปบูทีเดียวนะ แล้วไปจบบนที่ลิงนะ รีบเลยนะ
ผมพยายามเล่นไปสอนไปนะคุณดูลองถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองคอมเมนต์ลอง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 บอกผมมาได้นะว่าอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ย
ผมไม่มีอะไรช่วยเพื่อนเลยนะเนี่ย
ดีไม่ดีก็ลองบอกผมได้นะ ผมก็เล่นตามตามภาษาผมนะประมาณคอน rank rank คอนมาสิบดาวนะ Overlord ประมาณเนี้ย
ดีว่าตีมี่เขาไม่เดินเข้ามาข้างในนี้นะ
แรงไม่สูงมากนะคุณ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลัง
ผมลองบอกว่าลองเล่นกับลิงดูนะ
วงคอง
เผื่อแบบจะได้ค่านะ รอแถวๆนี้เขาจะได้ไม่เห็นนะเพราะคลิปจะเดินเข้ามา
พุ่มไม้ด้วย
โอเคเพื่อนถอย ผมก็ถอยเลยนะ เราไปเล่นข้างล่าง
I shall be remembered in
อเลเตอร์เหมือนเดินช้ากว่าเขาตลอดเลยอเลเตอร์เดินตามไม่ทันนะ
โจมตี โจมตี
อืมไม่น่าไม่น่าสุดขนาดนั้นเงินนะผมน่าจะนำเขานะ ตอนนี้เงินเท่านะ ข้างบนเสีย เสียบนเพราะมาหลอดเขาใจร้อนนะผมว่า จริงๆเขาก็เล่นปาดคีปไปเรื่อยๆก็ได้ป้อมมันเสียง่ายเกินนะผมว่า อุ้ยผมไม่น่ารีบใช้พนิเลย สวยครับคนสวยครับสวยครับอเลเตอร์ครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเกมนี้ผมอาจจะขึ้น ทอยแทนดับเอกนะ ผมไปซ้อนเขาหน่อยเดี๋ยว
โจมตี
เล่นได้ ได้เขานะโอเคอยู่ จริงผมเล่นได้นะ เดินไม่ไปนะเดี๋ยวเขาเกิดทันนะเดี๋ยวเขาเกิดทันนะเดี๋ยวเขาเกิดทันนะ เล่นเลยนะผมผมคงเล่นเลยนะ เราไม่จำเป็นต้องฆ่าทุกคิวก็ได้นะ คอยตุ๊กตักตุ๊กตักทำจังหวะให้เพื่อนก็ได้ เสร็จแล้วเรารันลงไปมังกรต่อนะฟาร์มสามหลุมตรงนี้ เพื่อนก็ไฟแต่จริงๆไฟไฟบ่อยๆกดดันเขาก็โอเคนะ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์แหลมเกินนะอย่างนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เขาไม่กล้าเล่นกับผมหรอกตอนนี้ ผมต้องไปเคลียร์ล่าง ผมน่าจะเคลียร์เวฟนะ ระวังบนระวังบนเพื่อน
ฝากดูแลป้อมด้วย
เนี่ยแบบนี้เขาไม่ค่อยดูบนเห็นไหมเพื่อน ผมต้องไปเองนะ เนี่ยไม่รู้จะทันหรือเปล่าด้วยนะ
เลนดาร์คที
เนี่ยเขาไม่ดูแมปกันเลยนะคุณดูเห็นไหม ผมอยู่ข้างล่างต้องมาขึ้นมาเคลียร์เองนะ ดีว่ามันปลอดภัยนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมจะค่อยๆนะผมจะค่อยๆนะค่อยๆ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
รอได้คนดู รอไม่ได้แล้วนะบิงแม่งจะเอาผมนะ ไปรับเว็บล่างนะไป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 เติมเลือดด้วยนะ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เขาไม่มาผมไปต่อนะ เชี่ยแล้วครับ
You have been defeated.
ผมพลาดเองเต็มเต็มเลย
Enemy ultimate. Enemy double kill.
ไม่ดีเท่าไหร่เลยนะตอนนี้ เกมนำมาดีๆนะ เพื่อนเอาอีกแล้วนะ ผมจะพยายามโยกให้เขาไล่ผมนะ ผมจะไม่ค่อยไฟนะ
บัฟฟ้าเรายังไม่เกิด
ที่ผมโดนหลอยแบบบัฟฟ้าไปอะผมจะไม่เล่นกับเขานะ คีร่าตอนนี้จนกว่าผมจะได้ทอย เขาแรงนะตอนนี้ จริงๆก็ไม่ควรปล่อยเลทขนาดนั้นนะ เลทผมว่าน่าจะสู้ไม่ได้นะ ไม่มีฟิกนะ เสียหมดนะ เสียหมด เสียหมดเสียหมด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี Your tower has been destroyed. Shut down.
ผมจะเคลียร์อีก wave นึงนะ เคลียร์ลึกอีก wave นึง ดึงเขามานะ ถ้าเขาไม่มาผมก็ คีร่าหายนะ คีร่าหาย คีร่าตายนี่หว่า
An enemy has been defeated. Your team has destroyed
ทีนี้มากันคนเดียวเอาผมไม่ลงนะเอาไม่อยู่นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มากันหมดแล้วนะ
โจมตี Dark Slayer
เราเปิดได้อยู่นะ
An ally has been defeated.
ผมออก damage เลย ออกแดง ต้องอร่อย dark ไปเอง
An ally has been defeated.
เพื่อนหิวไฟนะ เพื่อนหิวคิวนะเพื่อนเราอะ เขาบอกเขาเขาบอกให้ผมมาช่วยตี dark นะ ผมน่าจะฆ่าลิงได้ มีติมี่ โอเคเดี๋ยวผมรอสักนิดนึง รอให้ wave มันออกมาอีกสัก wave นึงนะ ปล่อยไปเลยเดี๋ยวมีแวนการ์ดอยู่จะได้มีสองตัว เขาหมดนะผมเลยใส่นะคุณดู เขาลง skill ที่ creep หมดแล้วนะเมื่อกี้ คนละทีนะฟาดกันคนละทีนะ เดี๋ยวผมรอปิดข้างหลังนะ โอ้โหเอลสูโคตรแรง ดักฆ่าคีร่าเหมือนเดิมนะ แต่เขามีโอฟ ตอนนี้ผมก็แอบเสี่ยง นิดนึงนะ เขาอยู่แถวนี้นะ ผมรอเขามาตีตัวเล็กผมแล้วพยายามจะมาเวทแดงแล้วแหละ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผมเกือบตายนะคุณดูเห็นไหม
โจมตี
ผมเกือบไม่ไหวนะ
Your tower has been destroyed.
น่ะผมมีทอยแล้วคุณดู โคตรแรง แต่ถ้าตะกี้ผมมีดาบแดงก็อาจจะแอบได้นะ อาจจะอาจจะพอไหว
โจมตี There is no mercy in war.
แครี่เราโดนแก้มานะ
Be obsessed with this power!
เป็นยานะไม่ใช่นะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ไล่ก็ต้องระวังลิงอีกนะคุณดู เห็นไหม
กำลังไป No one can contest me
ผมจะมาดักเขาตรงนี้นะ เผื่อเขาเดินมานะ
ถอย
ผมลักไก่มาได้ตัวหนึ่งนะ
สวยจัดๆครับคุณดู
ได้ได้ตัดลิงก์ได้นะ แต่เพื่อนก็ไปเสียนะคนดูเห็นไหมครับ คนดูคนดูดูตามได้เลยนะ
แต่ตอนนี้ปัญหาคือเอลสูครับ
ช็อตนี้ไฟท์สุดท้ายละ
มันเข้าถึงตัวยาก ถึงเข้าแม่งก็แรง
ดูได้เลยนะ เราเสียหมดเลยนะ โจ๊กเกอร์ มาหลอด หมดนะทุกคน ผมตัดลิงก์ได้เท่ากับเพื่อนเสียไปอีกสอง สาม คนดูดูนะ ผมทำอะไรได้บ้างคนดู
มันแพ้เลยว่ะ
เรียบร้อย เหลือผมคนเดียว ทำไงอะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี Your tower has
เพื่อนเราชอบไฟท์ไฟท์จนแพ้นะ
I shall be remembered in บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เออ เรามั่วนะ ไม่เป็นไรเล่นกับคนอื่นก็อย่างนี้แหละ ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งนะ ดู ไม่เป็นไร เบื่อ เขาเล่นกันเขาอยากจะบวกกันอย่างเดียวเลยนะ เล่นลำบากนะแบบเนี้ย ผมก็ไม่รู้จะเล่นยังไงละ แต่เราคิดแค่นี้เลยว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ก็พยายามเล่นกับเขานะ เนี่ยพลิกพลิกเลือกเลือกที่เลือกผิดว่าเป็นมาหลอดนะ ไม่ก็เขาควรจะเล่นอีกแบบนึงอะแบบค่อยๆเล่นอะแบบนี่เขาแบบจะจะจะสู้อย่างเดียวเขาคิดว่าเขาฟันแรง